พวกเราเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะ แรกเริ่ม เราเข้าใจว่าเราเป็นคน สมมุตินะสมมุติว่าเราเป็นคน แรกเริ่มแล้ว เราไม่เคยเป็นคน แต่สมมุติว่าเราเป็นคนแล้วกันอ่ะ ทีนี้ วันหนึ่ง ได้เพียรพยายามที่จะ พ้นทุกข์พ้นวัฏฏะไม่เกิดอีก พยายามหาหนทางที่จะไม่เกิดเอาร่างกายไปเดินไปนั่งทำจนเป็นโรคกระดูกทับเส้น ทุกข์กับการเอาร่างกายไปทรมาน วันหนึ่งได้มาเห็นความคิด เกิดความรู้แจ้งว่า ความคิดเองที่มันสร้างทุกอย่างขึ้นมาน้ำตาร่วงโพล่ง หลังจากนั้นมันเห็นอารมณ์ไม่ใช่เราเห็นความคิดนี้ไม่ใช่เรา เห็นอาการที่รู้นี้ก็ไม่ใช่เรา จิตได้คลายตัวหลุดออกจากอาการจิต จิตหลุดออกจากอาการไม่หลงยึดหลงอาศัยอาการอีกต่อไปได้ประจักษ์แจ้งว่าเราคือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่างว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆที่มันกลืนไปทั้งจักรวาลธาตุ ได้มาเห็นว่าเราไม่ใช่มนุษย์ เราไม่เคยเกิดเลย รูปนามมันไม่ได้มีอยู่จริงร่างกายเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริงเสียงเนี่ยมโนภาพอารมณ์อาการรู้ไม่มีอยู่จริงเลย ในความบริสุทธิ์นี้มันไม่มีอะไรเลยมีแต่ความบริสุทธิ์เพียวๆซึ่ง บริสุทธิ์มากบริสุทธิ์สุดๆเพียวสุดๆมันไม่เจือไปด้วยอาการใดๆเลยมันไม่มีความคิด ปรุงใดๆเลยมันไม่เคลื่อนมันไม่ไปไม่มามันกลืนไปกับทุกอย่าง พอได้รู้แจ้งแบบนี้ ไม่สามารถจะไปสอนให้พวกเราไปเดินได้อีกต่อไป ผู้ที่จะประกาศธรรมนะจะต้องรู้แจ้งแตกฉาน ต้องแตกฉานในธรรมเท่านั้นต้องแตกฉานในจิต ต้องรู้แจ้งจิต ต้องตั้งสัจธาตุมาเพื่อมาปิดวัฏฏะด้วย พระอาจารย์พอได้แจ้งตรงนี้ ได้ประจักษ์ว่าตัวเองคือไอ้ตัวใสๆบริสุทธิ์ที่มันกลืนทั้งจักรวาลธาตุและมันเป็นแบบนี้ตลอดเวลา พอได้ประจักษ์ นับแต่วันนั้นถึงตอนนี้คือมันไม่เกาะเสียงเลย มันใช้ชีวิตปกติแต่มันไม่เกาะไอ้เสียงนี่เลยไม่เกาะมโนภาพอารมณ์อาการรู้ใดๆเลย มันไม่ยึดถืออะไรเลยแล้วมันไม่เป็นอะไรด้วย มันไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแล้วอะ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นแม้กระทั่งเสียงหรืออาการรู้แล้วอะ